สบายดีพี่น้อง เบิ่งแน่มาจากส่งนกพี่น้อง บ่าวสอนหาเลาะส่งนกกระทา มาพ้อนางเอกงาม นางงามโลก นางงามจักรวาล กำลังย่างต่อยๆ ต่อยๆ ไปอยู่ ว้าย ขี้คุยตายแท้
สวัสดีจ้า ทีมงานเมือแล้ว สิออกยมน้ำให้งัวอยู่นาจ้า
บ้า บังเอิญมาพ้อคนสวย ย่างกายไปในเฮือนก็บ่เห็น ป้า พี่น้อง อย่าไปขุดจิหล่อไปเอ็ดบ่บัดนี้
เออ โพอยู่
ว้าย ยังสร้างเว้าก็ได้ โพอยู่บ้านนี่มีให้มันสะแตะไปบ่
โพอยู่บ้านมันเนี่ยสิแตะ
มึงแน่พี่น้อง โซนไปมื้อนี้ไม่จะมีไปหาผู้บ่าวหน่อยนะ
โซนผู้เลอเมนเสียทานี่ก็แต่หมาแต่หนาอย่ามาว่าว่ากิเลส
อ้าว บ่อาจอยู่เด้ เอ็ดเว้า โอ้ย เฮาอย่าไป ไปยังว่าหงอนก็ได้ดิ
อาจว่าอยู่ว่าถ้าไปกินไก่อยู่บาซอน โอ้ย จะอยู่ที่ปะเลอ
หาโห้ยหาลุ่มหันกินนะแสบอีหลอ
โอ้ย จะโห้ยอยู่เสือว่ากา
กับผู้บ่าวน้อย
แล้วเพิ่นว่า แล้วก็จะพากินเป็ดอยู่หนาค่อย บาซอนว่างก่อนเพิ่น
บ่าวอาจผ่านละ
ผ่านแล้ว
ผ่านไวแท้ ไวก็ค่อยอีก
โตเอ็ดให้แต่เมื่อวาน
ป้าติโต มีฮอด 2 ทิศเลยเนาะ
จักเด้ เราว่าถ้าบาซอนว่างก็จะมากินเป็ดที่น้องค่อยเถอะ
ป้า มีแต่คนสิเลี้ยงสบายแท้
เลี้ยงแต่ว่าผ่านไว
เอานั่นครับรถนี่ กูสิไปถ่ายคนสวยนั่น
อย่ามาว่าเด้อ
เสี่ยวนกให้คนสวยกินก็บ่กิน
อย่ามาว่าเด้อ อย่าเอาไข่ออกนะ
มาพ้อในกลางทางพี่น้อง ก็เลยมาถ่ายทำเอา เห็นได้สักคนงาม นางเอก นางงามโลก
อย่ามาว่าเด้อ งามโลกงามเลขเด้อ
เจ้าถ่ายแล้วนั่น เจ้าหน่อยจังยังจังไป
มันสิได้กินกิโลบ่ มื้อนี้มันค่ำเลยไปโยมทำไมง่วงกับเขา
อย่ากินฮะสิแตะไปจิหล่อนั่น
โอ้ย จับไปครับ
ค่อยนี่เด้ คนค่อยนี่
นี่โปะอยู่เตะโปะ
กินอยี่นกกระถานะ
บ่ ไก่จังกิน นกบ่กินจ้า
มื้อนี้ปิ้นนกแซ่บแซ่บ มื้อหน้าจังไปเด้อ
บ่อยากนก อยากกินแต่ไก่
มื้อหน้าไปกินเด้อ
ไปกินก็ไปกินไก่ก็ไป กันไปกินนกบ่ได้ว่าเด้อ
สิโซนไป
บ่อยากนก
อุ้ย บ่ได้แนมเบิ่งฮอดกล้อง คือสิแม่นงอนเฮาแฮงพี่น้องเอ้ย
แน่บ่เห็นหยัง เออ 3-4 มื้อก็บ่มาหา เป็นบ้าว่าจะยังแนมกล้อง
โอ้ย 3-4 มื้อเท่านะ
เออ ไปหา
โอ้ย
ดูทางอ่านนะบ่
เออ
อันนี้นั่น
ปลา
อ่อนแต่ว่า
เนาะ อ่อนกะยาแหละ
โอ้ย จะแม่นมาถ่ายแต่ผู้เฒ่าดิ
ถ่ายเอาพี่เลยสะ เพิ่นเล่นเนี่ยเท่าเลยอีแล้วเลงงนะ คือสั่นดอยๆ อยู่บ่
มันอ่อนทั้งงานแล้วมันก็สั่น เป็นนายงัวตื่นต่ำพะทักซะ ท่านจะขึ้นหนาขาวแต่ท่าน
พี่น้องมึง หน้าเฮาแต่ว่ามีแต่มาหาเจ้ามีแต่พาไปตาแดดตาหนาย
กิเลส
มีแต่พาไปย่างเนาะ
เป็นนาย
พี่น้อง
พระผู้หาปลากูมือกับฮาวอยู่เด้อ
เจ้าเป็นเปิ้ลจะมีว่าน้ำค่อยลายไปเลยวันนี้เป็นเปิ้ล
อ่ะจะว่าน้ำเจ้าไอ้ปุ๊
โอ้ยค่อยผ่านอะไรค่อยมีเงินเดินจะได้สาบัดเงินค่อยได้นี่นะ เออ
ค่อยก็อ้าวค่อยจะได้
เออครับมี ท่ายแล้วมีเงินเดินได้นี่ได้ นึกว่าหลาอ่อนระบอเจ้าก็ดี
ไม่หลาแต่ว่าเฮ้ยลายมือเลยเมียนมาไปจะอยู่ไอ้ปุ๊จะมีละ
หิวแล้วน่ะมันนะ
น้ำเปิก เขาไม่ได้พากินกูมือนี้จะไปหิ้วไอ้ปุ๊
โอ้ เพื่อเริ่มมีผากินนะ
ที่เหลือเขาไม่ได้พากินก็พายาแล้วซอดเว้ยงามโลกแล้ว
ยายเป๊ะเขามียาให้ ป้าไปหาสิไปย่างไปแล้วออกหน้าผม เจ้าจะไปเป๊ะวะนะเขาจะไปส่งนกให้สวรรค์
ไปให้ยก ไปให้ยกน้ำห้องโง่อะไรก็
เอาซอจะไปส่งนกให้สวรรค์เลยผ่านมาทางบ้านนี่ก็เลยมาพอเจตุยตุย
คนเราจะไปคุดที่รอ
แต่ก็จะไปส่งให้สวรรค์จังหน่อยอดใจรอจังหน่อยเด้อสวรรค์เด้อจังหน่อยฮอด
เขาจะไปคุดที่รอ
ดังไฟถาก่อน โอ้ยอย่าไปกลนได้
แล้ววันนี้เจ้ามาแล้วเขาก็ไม่ได้คุดเขาก็ยากไปตามทาง
ข้าเป็นเจ้าเฮาปลาวิทย์เสร็จแล้วค่อยมีเห็นเนาะ
โอ้ยค่อยขาดน้ำรูลาดเพื่อจะไปเซอร์เบสนะเขายังมีอันประตูเขาค่อยเขายังท่าเขานะ
ย่านเพิ่งกินนะ
โอ้ยยังโง่ห้าแต่ว่าเมื่อโง่เขาเมื่อขับรูปๆอยู่ อ่อนอ่อน เป็นยังว่ามันอ่อนมันอ่อน จนน้องผู้ห้ามันจะมันเลิกเลิกแล้วยังย่ออยู่มันก็ยุ่ง
ใส่ยาได้ อันนั้นดิ
ฮะ
หาเห็ดตาบแม่ค่อยได้เห็ดปวกบักไกล
มันไม่ได้มันว่าได้เสียดอกไปแจกกินผู้เดียว
ว้าวอะไรก็
มันไม่ได้
เศร้านี่ค่อยแกงกินว่าจะแกงทำคลิปมันมีไลฟ์ไปเลยเพื่อเลยจะกินนำ
ผู้สาวนี่ไปกับเขาอ่านได้เลยตามข้าวยา
จะมือแล้วค่อยมีมาหาเจ้านี่
โอ้ยจักไล่มือไล่เดินแล้ว
เจ้าคือสิมีขินหอดค่อยเดินจังหวะให้คนจิหล่อเฮาโพเซยอยู่
เห็นว่าคือหอดไอ้ปุ๊เจ้าหนึ่งคือถอดค่อยก็ไปถึงถอดใจไอ้ปุ๊ แล้วเริ่มผู้ชายนะเพราะมันท่าไปอยู่บน
ถ้ามันขี่รถมามันหลากหลายเสียงรบกวนรถ
บ้าบอ วันนี้หมอลำไปลำเย็นๆ
หมอลำมันนี่จะมีลำบ่วะ
วันนี้นั่น ไล่สดวันนี้
เห็นอยู่มีบัตรค่อยมีมาอะไรสด
ไล่สดเขาไล่สดนะสปอร์ตแตงสปอร์ตเติงเขาไล่สดนะพี่เลิก เขาไล่สดนะสั่งซอสเขา
เออ
เขาสั่งซอส
เบิ่งมูมีได้ดอกค่อยนะอยู่บ้านน้องเด็กนะ
เห็นปะ
ไม่สัญญาณ
วันนี้แม่ใหญ่ก็มา
เห็นอยู่ไม่ใหญ่มา บรรยากาศเบาซ้อนสีไปส่งนกให้อันสาววันอยู่เพื่อนอันเจมาล่าแล้วแต่ว่า มาผัดมาพอนางเอกพี่น้องเอ
แล้วสั่งเมื่อ้ใด
ย มาพอสาวเอกอันนางเอก
แล้วสั่งเมื่อใดนกนั่น
เขาสร้างแต่มือก่อนพุ่น ละวันมือก่อนแล้วบ่ว่าง ระหว่างวันนี้
โอ้ยจะคือเขาว่าเขาว่าป่านที่บ้าจะซับงามป่านได้จังมาท่าสามชาติ
เพิ่นรถตำตายเสียเฮ้ย
เนาะ
ป้า บ่ได้พ้อกันหลายมื้อหลายเว็นเนาะ
ไปป้า
เพิ่นเอิ้นนะ ฮะ
อีอ่อน
อีอ่อนซะ
อีบางอ่อน
ซาบางอ่อนทอนแก้วบ่
ซาบางอ่อนจอดชิแลนด์
ป้า มาพ้อนางงามพี่น้องเอ้ย บ่าวสอนลงคลิปอันน่ะคือลงบ่ได้วะ บ่าวสอนลงคลิปอันไปกินปิกนิกกินไก่อิหยังผัดลงบ่ได้
แล้วยาเด็กไปไหนโป้
สร้างเป็น เด็กไปนำ แต่ว่ายันเจ้าปั๊มมาผู้เดียว
นายก็ได้ ก็จะปั๊มอยู่ ก็ยังให้โอกาสอยู่มาเป็นเดือนอ่ะ เออ
ย่านแต่ว่ายันเจ้าปั๊ม
ข้อยก็ปั๊มตั้งแต่พูดว่า ที่ไล่เต้ตื่นตัวแบบนี้พี่ที่ไล่อย่าปั๊ม
ข้อยเห็นเจ้าจะไปหากินอันนะ ห้องเพนเลยอยู่แถวป่านะมื้อ
มื้อเลิ
มื้อนี้แล้ว
ตอนเลิก
ตอนนั้นคอนกระปุกน้ำนั่น
ก็เป็นคนขี้เหล้าเด้อนั่นนะ
แต่ว่าไอ้หิวลิ้นนั้นออกกระโดกกระโดกคืองูแฮวนี่ลิ้นนะ
ว้าว
อุ้ย เบิ่งสีหน้ากันนั่งก็ดีใจเด้อพี่น้อง เห็นบ่าวสอนมามื้อนี้นะพี่น้องเบิ่งดู
ที่ผู้ก็หิว มั่วได้ผู้ก็หิวนะ ผู้ชายมากายเขาแล้วผู้ชายรอกันเนาะ
หาเซอร์ เอาโอ้ย เด็กน้อยทำค่อยนะก็สิอึดเปิ้นคันเยอะนะ
แต่ยาได้นะ ญาติกันกับอาจอยู่ อาจก็จะได้ผู้กลางมาเลย พาผู้จะได้ชี้ตำรวจ พอจะได้ดับ ได้แต่ยาเขาได้แต่ได้เบาซื่อๆนะ
อ้าว พอจะได้เหล่ละลาดผมบอกเขานี่
ตอนพอเหล่ละลาดแต่ว่า อันนี้ได้เบา
หวานนี่ไม่ลงคลิปไปแล้วมืดมือ
ยึดตายไปจะมีลง
คันลงกับเพื่อสิลงได้ บัดจะทายเพื่อบัดลงอันนี้ติดเลิงติดเลงไปเนี่ยนะ
ติดเลิงเราเอาเลิงเฮ้อ
มีได้เงินนะติดเลิงได้ทอง
อ่านว่ามันไม่ลงคลิปมาอ่านหื้อหวานนี่มีเห็นเถอะ
มื้อนี้พันลงได้ บัดลงมาไปถ่ายจังหวะเลย จังหวะผิดสูตรก็ได้ยังวะ
แต่ว่าไปถ่ายให้มันให้หลุดให้อย่างเป็นติดเหรอ
มีที่เห็นเปิดได้
เห็นคำว่า
คำว่า คำว่าไปอีกเลย
ยังไม่ตกกระเบื้องเขามันเป็น
บรรยากาศไปส่งนกแต่ระหว่างทาง
ลงเกิดไม่ซะก็จับกล้องเถอะ
ฮะ
ลงเกิดที่โบ
เจ้าก็ลงเกิดที่มะ โอน 200 ลงเกิดขี้โบนี่
ยังมาเว้าเป็นนาย
<laughs>
บ่
ฮะ
ผู้บ่าวตัวผู้เป็นรอเลยนะ จังอย่ามา
มันตัดหญ้า
ตัดหญ้าเขาก็กินได้
ขยันเจ้ากินแล้วว่าเอาผู้รอมา
ก็กินแล้วมันดีอยู่
พี่เริ่มมาอีกแล้วนั่นนะ
เดี๋ยวเปิดเขานะเอาน้องเขาก็กิน เพราะว่าตัวเองเพิ่งจะลงคลิปไปได้เป็นชาติ
ฮะ ขึ้นแล้ว คันถ่ายนี่เห็นชิน้อยก็ขึ้นนะ เห็นซำนี้ก็ แสดงหนัง ป้า พี่น้อง สวยบ่ เจ้ากับย่างก็คือผู้หญิงเนาะ ค่อยเรียกเบิ่งทางหลังนะตอนมานะ
เนี่ยมาเส้นแลน
กินเยอะนกนี่ สิมาปิ้งให้กินนี่
มียากหรอกนะ
เป็นปะ
มันก็สิไปส่งนก
ก็เพิ่น
ก็ผู้ว่าน้อย เจ้าก็อยู่ท่าเทงโยงยามโมโห
มาติ ไปติ เจ้าบ่ไปส่งกับค่อยมา
ก็สิไปกับผู้ว่าน้อยเนาะ
สิจ้างนกตัวหนึ่ง
เขามีย่านนก
คันค่อยเอาผู้บ่าวหนูมานี่เจ้าจะบ่ายอยู่
โอ้ย ก็เหลือหลอดๆ พู้นแหละ
เจ้ามักบ่
มักแต่ว่า
อะไรเจ้าจะได้ผู้กลาง
ที่เรียกว่าเสียใจเด้อตรงกลางนะ
อาจพอจะได้นะ
เออ เวลาอาจได้ยังจะมาหยาดเขาอยู่ เขาจะได้ตรงกลางแล้วก็จะได้ซี
คลิปตัวเมื่อกี้เนี่ยได้เว้าใส่เจ้าเว้าเยาะเจ้าอยู่ว่าสาวตุ้ยบ่าวอาจไปเลยเข้าหยาดกันอยู่ผัดติดเลิงซ้ำ โอ้ย หูขี้เอ้ย
แล้วเอ็มก็ยังมันติดเลิง
ไม่หูเลย
มันเป็นติดเลิง
ถ่ายจนกระติดเลิง เอ็ดไก่นะเนาะ มีดิเอ็ดเธอเบิ่งเนี่ย
โอ้ย มันติดเลิงถูกคนนี่แหละ
มีเอ็ดเธอเบิ่งได้
แต่ว่าเอื้อยเรา เอ็ดเพื่อเราระวังจะตะมันติดแต่เลิง ไม่ใช่เกียบติดเลิงดี เอื้อ
เอ้ย ซีเด้
เอ้ย ซีมีก่อยติดเจ้าเอาเพื่อ
เอาเรื่องโง่เจ้านะ เขาว่าเจ้าเป็นกระเทยดุมัน ค่อยว่า โอ้ย มันมีแม่นแล้ว กระเทยเฒ่าเจ้าเล่ห์ อันนั้นค่อยบอกเด็กน้อยพวกนั้นอยังมานะเออ
เจ้ากระเทยเฒ่าเจ้าเหล่นะนี่ บอกเขาโลด
อย่าแต่เหล่หลานนะ พี่น้อง ส่งนกกระทาไปมาพ้ออิหยัง อันนี้มาพ้อผีบ่
ดูได้ไหม
ฮะ
ดูไหม
พูนเจ้านำเอ็ดไปเลยอี ป้า มาขอบบ่ค่อยหมาได้นี่เนาะ จนได้ขอบเพ้อ ป้า เพิ่นจนได้ขอบไปบ่าวซ้อนมาจะได้มาพ้อกันระหว่างทาง กินแนะนำนะ
มัน
จะตายเลย ห้ากินซีนมานี่
มาบ่ เอานอนแต่นั้นไปจังเก่งกันดอก ของปืนไว้โซ่
มันเจ้ากระสับเนาะ มาเห็นมันนี่กระสับอีกก็
ไปว่ามามันพูดเอาต่องนี่ย่องย่องของจ่องนี่มันอย่าได้โฮอ่า พูดไอ้ยอดอะ ไปห่างโตไปข่าวนะ ผมไปขอตัวที่ ผมไปขอไปหาเก่าข่าวนะ แต่ว่าบนผ้านั้นด่างไปแต่เฮ็ดพ่อไปแล้ว
แต่มันใจค่อยมือเช้านี้นั่น
หอยซ้ำแต่ในมือเจ็บขี้มาปะ
คลิปนี้ระดับ 4,000
นี่คือหูปั้นนั่นแล้ว
คนเบิ่งระดับ 4,000 คลิปนี้นะ
ชี้เพื่ออย่ามาเบิ่งผู้เก่านะ มันได้แต่ผู้เก่าเขาไปอย่าเบิ่งอะ
เมื่อวานนี่ก็เห็นเอ้ยซีอยู่บีบแกะใส่อยู่ติดๆวานนี้ มื้อก่อนน่ะก็ไปส่งนกให้เรา อยู่เหินแล้วเฮ้ย
ลาจักโต
ฮะ
ลาจักโต
เอาห้าแถมหนึ่ง
ห้าตัวอันลงคนแล้วบ่ บ่ เอาคน
ป้า เพนเลออันนี้นะบ่ บ้านเนิมบ่
เออ นอนี่ได้ บ่เข้าได้ ว่าที่ลายเท่าหัวงูนะ ไม่
เพนเลออันนี้บ้านเพิ่น
อย่าเขาเว้าซื่อกันเว้าได้
ผู้คนไปยังเท่าสำเจ้าก็จะเหลบ่
โอ้ย หัวงูไม่ได้เฮียไป เนี่ยโทษเด้อ
โอ้ พญานาค ป้า พูด คันเฮาถ่ายเพิ่นเลยเฮ็ดดูเฮ็ดมันดีเลย ระหว่างทางเจอเจ๊ตุ้ยตุ้ยก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง เอฟซีถามหาว่าบ่ถ่าย ไผสิอยากถ่าย ถ่ายแต่กระเทยเฒ่าอันเก่านี่เนาะ พี่น้องก็อยากเบิ่งอยู่บ่ ถ้าพี่น้องอยากเบิ่งก็คอมเมนต์มา บ่าวซ้อนสิมาถ่ายคู่มื้อแล้วนะ พี่น้องอยากเบิ่งนะ บ่าวซ้อนบ่ขัดใจดอกนะ ในใดกะ สีนนท์คนบ้านนา
แบบว่าเฮ็ดแต่ท่ากันน้ำเลียดากอยู่
สีนนท์คนบ้านนาได้นี่นะ สีนนท์คนบ้านนา บ้านเจ้าอาอีตานี่
มาท่า
ป้า ไปได้แม่โยมนำมาโงน โยมเลยหิ้วมาอี
เบ้ย ไปขุดกิโลก่อน ขำปุ๊
ป้า
โถ บ่ได้กิโลตื้อเพราะเขาก็ไปเช้าเนี่ยมันมีได้ลาย
เขาก็พาไปเถอะ
เขาไม่พาแล้วเขายังจะพา
โอ้ย งัวเพิ่นบ่สิมาโยมนำให้งัว แต่สิมาสูบน้ำให้งัวก็สิไปอันกลจิรอก่อนพี่น้อง นี่แหละ บรรยากาศมาพ้อสาวสอง สินการ ไปถึงก็มี
มันนะ มันจะเป็นฮู้อ่ะ เบิ่งได้ มันเป็นหนน้อง
เห็นอยู่เนาะ หาเห็น มีที่เห็นสองสามมื้อ บ่เห็นมันยังเฒ่ากันเนาะ
ตาย ก็เฒ่าเด้อ เมาน้ำมันรถไถ
คนน้ำมันรถไถไปยังคนเบิ่งหลายกันเนาะ 3-4 แสนพุ้น
เช็คดิ
ทางเพิ่นเลยเอาลงติ๊กต็อกนะอาดบ่
เช็คดิ ก็งูติ๊กต็อกติ๊กแตกนะพุ่นเลยนะ
300,000 พุ้น คนเบิ่ง 300,000 ปลาย
ว่าโพดพี่ พี่ได้อย่ามาเบิ่งกันแล้วนะ
ปี๊ด เจ้าน้องเขาสิเอาให้เจ้าเบิ่งนี่ คนเบิ่ง 300,000 ปลายไปแต่เงิดอีหลีหยังวะ หัวไปถอดเสื้อนั่นเถอะใครแล้วมีเอาจีรอลง
พี่เลยอย่าไปเบิ่งกันนะ 300,000 400,000
ป้า
ถ้าผู้เบิ่งช่องยูทูบยังไม่ได้ ไปอย่าไปเบิ่งตายเปิดติ๊กต็อกถอดสกิลอ
เบิ่งโดเขาหมัก
มึงได้เอามาปู้ไอ้ไม่ปู้แล้วตายคือดื้ออยู่
หึ อีเลย
ลำเม็ด
ทิ่มให้ป้าปัง
เพราะมันอยากได้ฮู้ว่าเหม็นคนนี้ก่อน
เหม็นแม่ใหญ่ตุยตุยเบิ่งเอาพี่น้อง งามอยู่
มันสิจุบไปนะ
มันก็ขี้ร้ายคือผู้เจ้าแล้วเฮ้ยเนาะ
มันก็สิจุบไปนำหาผัวอยู่บ่
มันก็ขี้ร้ายคือเจ้าของกันแล้วว่าเพิ่นว่า
สิไปนำหาผัวแล้วมันจะจุบอันนี้นั่น
มื้อเลยอย่าไปอันเบิ่งน้ำตนจอกๆ นะ มื้อเลยอย่าไปกินทางหน้าอาดก่อนซะ
ถ้าเจ้าอยู่ว่าเจ้ามีว่าง
เออ ก็สิหามื้อว่างนะ
เจ้าว่างมื้ออื่น มื้ออื่นก็ไป
หายนกมันลายกระดอมไม่มีหมดจากเธอ
เจ้าว่าน้ำก็ยังหมู่บ้านอยู่ คนน้ำวะ กันกินก็กินวันจันทร์วันอังคารน้ำยังหมู่บ้าน
วันจันทร์วันอังคาร มื้อละมื้อนี้วันเปิ้
มันพฤหัสนะ
เอาก็กินก่อนมื้อนี้ สำว่างนะ ศุกร์เสาร์บ่เลิกก็ว่าเสาร์
ว่างก็จะมีว่าง เก่าแล้วอ่ะ ถ้าเจ้า
ห้างอ่านเอาไหวเนาะ ผ่านไหวเนาะ
โอ้ย เขาไหวคือกันแล้วเข้าตัวเองเนี่ย
มันอัปเดตคลิปได้ห้างอาจนี่สิ อันนั้น บ่าวอาจก็ผ่านแล้วเด้อพี่น้อง ยังเหลือแต่บ่าวซ้อนนี่แหละยังบ่ได้อยู่ บ่ได้เงินหลาย หาก็ได้เงินได้น้อยเดียวหนึ่ง ก็เลยมาถ่ายแม่นางสินการ แม่นางเฮยปี
ได้ฮอด 1,000 เหรียญแล้วบ่
หาก็ได้พันปลายหนึ่ง
โยมาลิ้นไก่ปุดออกไปเด้อ เขาผู้ชายหมดปีไม่ฮอด 100
เอาคลิปค่อยมันปูมันปังได้ถ่ายกับเจ้า
ผมพี่หาเพื่อถ่ายแต่ละลงไปก็ได้แต่ติดเลิง
แล้วมาซ่อมมึงเหม็นตัวเองนี่
แต่บ่คือเราตื้มเขาโป้ยมาได้จัก 20-30 โตบ่
เฮ็ดได้พี่น้อง อันนี้มีฮู้ พี่น้องฮู้จักวิธีแก้ไขบ่ คอมเมนต์มาแน่ มันใบกรูด ใบกรูดพี่น้อง
มันหัวยอง
ลกเบิ่งก็มีได้บ่ ลงทุนลกเบิ่งตัวละพุ่นสิกูจริงแฮะนะ ดึงบวยให้โลด
คุณก็คุณดูโฮมันได้อยู่
ขุดเบิ่งเลยเห็นอยู่ เป็นอยู่บ่ เป็น คันตัวผู้อันลำน้อยๆ นี่เขาว่ามันเป็นโฮกว่าผู้อันนั้นใด ป้า พี่น้อง เอาพี่น้อง คลิปนี้กาบ่าวซ้อนก็สิพาไปตะเวนมันก็สิค่อยค่ำลงแล้วแล้ว
จ้า ผู้คนกิโลนี่ก็สิบ่ได้ฮอดห้าโตแล้ว
สิพาไปส่งนกให้สาววัน บ่ไกลปานใดดอก แต่นี่ไปกะ แนวใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวซ้อนนอนนาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณหลายๆ จ้า บ่าวซ้อนก็มาหา เพิ่นบ่ได้มาหาดอกจ้า เพิ่นสิไปส่งนกแล้วพ้อกลางทางจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า